รู้หรือไม่ แต่ละจังหวัดในประเทศไทย มีดอกไม้ประจำจังหวัดเป็นดอกอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เริ่มด้วยกระบี่ ดอกไม้ประจำจังหวัดคือ ดอกทุ้งฟ้า กรุงเทพมหานคร ไม่มีดอกไม้ประจำจังหวัด กาญจนบุรี กาญจนิกา กาฬสินธุ์ พยอม กำแพงเพชร พิกุล ขอนแก่น ราชพฤกษ์ จันทบุรี เหลืองจันทบูรณ์ ฉะเชิงเทรา นนทรี ชลบุรี ประดู่ ชัยนาท ชัยพฤกษ์ ชัยภูมิ ปทุมมา ชุมพร พุทธรักษา เชียงราย พวงแสด เชียงใหม่ ทองกวาว ตรัง สีตรัง ตราด กฤษณา ตาก เสี้ยวดอกขาว นครนายก สุพรรณิกา นครปฐม ดอกแก้ว นครพนม กันเกรา นครราชสีมา สาทร นครศรีธรรมราช ราชพฤกษ์ นครสวรรค์ สเหลา นนทบุรี นนทรี นราธิวาส บานบุรี น่าน เสี้ยวดอกขาว บึงกาฬ สิรินธรวลี บุรีรัมย์ สุพรรณิกา ปทุมธานี บัวหลวง ประจวบคีรีขันธ์ เกต ปราจีนบุรี ปีบ ปัตตานี ชบา พระนครศรีอยุธยา สโหน พะเยา สารภี พังงา จำปูน พัทลุง พยอม พิจิตร บัวหลวง พิษณุโลก นนทรี เพชรบุรี ไม่มีดอกไม้ประจำจังหวัด เพชรบูรณ์ มะขาม แพร่ ยมหิน ภูเก็ต เฟื่องฟ้า มหาสารคาม ลั่นทมขาว มุกดาหาร ตาลเหลือง แม่ฮ่องสอน บัวตอง ยโสธร บัวแดง ยะลา พิกุล ร้อยเอ็ด อินทนิลบก ระนอง เอื้องเงินหลวง ระยอง ประดู่บ้าน ราชบุรี กัลปพฤกษ์ ลพบุรี พิกุล ลำปาง ธรรมรักษา ลำพูน ทองกวาว เลย ดอกรองเท้านารีเหลืองเลย ศรีสะเกษ ลำดวน สกลนคร อินทนิล สงขลา สะเดาเทียม สตูล กาหลง สมุทรปราการ ดาวเรือง สมุทรสงคราม จิกเล สมุทรสาครไม่มีดอกไม้ประจำจังหวัด สระแก้ว ดอกแก้ว สระบุรี สุพรรณิกา สิงห์บุรี ดอกทองอุไร สุโขทัย บัวหลวง สุพรรณบุรี สุพรรณิกา สุราษฎร์ธานี บัวผุด สุรินทร์ กันเกรา หนองคาย ชิงชัน หนองบัวลำภู บัวหลวง อ่างทอง ดอกมะพลับ อำนาจเจริญ ทองกวาว อุดรธานี ทองกวาว อุตรดิตถ์ ประดู่บ้าน อุทัยธานี สุพรรณิกา ปิดท้ายด้วยอุบลราชธานี ดอกบัว ดอกไม้ประจำจังหวัดของคุณคือดอกอะไร คอมเมนต์เลย สนุกกับเกร็ดความรู้แบบนี้ใช่ไหม อย่าลืมกด Subscribe ช่องรู้แล้วแชร์ได้เลย แล้วแชร์ต่อให้เพื่อนได้รู้ด้วยกัน